สวัสดีครับน้าต้อมขายฟอร์ดครับวันนี้ที่ฟอร์ดอาร์มีสาขากระประพฤกษ์เช่นเคยนะครับผมวันนี้มีโอกาสนะครับได้ลองรีวิวในเรื่องของตัว DBL Sport คันนี้นะครับเวลากลางคืนนะครับดูครับว่าไฟที่ตกแต่งมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวต้องพาดูเลยตัวนี้นะครับกับชุดแต่งวิเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับแบบนี้เลยนะครับจะมีเป็นให้เลือกนะครับอันนี้สามารถเลือกสีได้นะครับกระจังหน้านะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับผมด้านล่างนี้เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวไฟ วิเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกของ LED แล้วนะครับผมตัวนี้กลางคืนก็จะมองเห็นได้ชัดเลยครับมีไฟสีแคมให้นะครับพร้อมไฟหน้า LED นะครับในตัวสปอร์ตนะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นชุดแต่งวิเตอร์นะครับเป็นวิเตอร์2นะครับก็จะมีคิ้วซุ้มล้อให้ที่ใหญ่นะครับ รองรับกับล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมเป็น แวมไพร์นะครับผม 27555 R 20นะครับรัดด้วยยางดีเซนตินะครับคันนี้รองรับกับซุ้มล้อนะครับล้อไม่ล้นนะครับตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับผมกับตัวนี้ชุดแต่งวิเตอร์นะครับผมในส่วนของด้านข้างด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของกันสาดถอดมาแล้วนะครับผมแล้วก็เบ้ากันรอยมือจับนะครับที่ลูกค้าขอมาก็คือป้องกันกันรอยนะครับเพราะรถคันนี้สีดำด้วยเนาะในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะเป็นใน roll bar ของตัว Outlander ครับตัวนี้นะครับเป็น roll bar Outlander แขนยาวแบบปืนกลเลยตัวนี้เป็นยอดฮิตนะครับผมที่ลูกค้าเลือกมานะครับผมในส่วนของด้านท้ายนะครับจะเป็นครอบ ไฟท้ายให้แล้วนะครับก็จะทำให้รถดูมีมิติมีเส้นสายมากขึ้นนะครับผมตัวนี้นะครับตัว DBL Sport ตัวนี้มีกล้องหลังให้แล้วนะครับพร้อมฝาท้ายที่ เบามากๆนะครับผ่อนแรงผู้หญิงตัวเล็กๆก็สามารถ ขึ้นได้ยกปรับได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องพาดูภายในครับ ในส่วนของภายในนะครับในส่วนของภายในตัวนี้นะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว XLS เลยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless นะครับแล้วก็ปุ่ม cruise control นะครับซึ่งตัว XLS ไม่มีนะครับผมแอร์เป็นแอร์อิสระซ้ายขวานะครับสำหรับตัวนี้ตัว DBL Sport ตัวนี้นะครับผมราคา 999,000 ห่างกัน 75,000 นะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับพร้อมกับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบ smart keyless แล้วนะครับแบบ push start นะครับผมซึ่งตัว XLS เราใช้กุญแจขันไขนะครับผมในการสตาร์ทนะครับผมแต่ว่าเชื่อมต่อด้วย เพื่อ FORD Pass เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวในส่วนของแคมเปญครับเดี๋ยวต้อมจะพาดูแคมเปญนะครับว่าในตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผมยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับตัว DBL Sport รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับอยากจะดูข้อเสนอโปรโมชั่นนี้นะครับผมหรือว่าอยากจะได้ในเรื่องของดอกเบี้ย 0% นะครับผมหรืออยากจะได้เป็นพร้อมชุดแต่งนะครับสามารถแจ้งต้อมได้เลยนะครับผมที่น้าต้อมขายฟอร์ดตรงนี้นะครับหรือโทร 0922955508 นะครับผม วันนี้ฝากด้วยนะครับผมเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ add เข้ามาสอบถามข้อมูลกับตั้มได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาหาตั้มได้เลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ